ก็มีผีพายค่ะไปที่บนเอา แล้วก็ ตึกปะ ดูถาดสิคะถาดกับเสื้อ ห้ามย้อยใส่หัวนะเฟ้ยอยู่ข้างบนนะ
เขาว่ารูปนี่หมดเนาะ มีความ happy เพลิดเพลินและก็สนุกเวลา เรียนอะไรนะกับความคอมเมนต์ อย่างเช่นคอมเมนต์น้องเนยอ่ะ คอมเมนต์องุ่นเนี่ย ย่าคือ เป็นปะการัง
สายลุงเหรอ
กำลังไปเลย
อันนี้ตอนนี้วาดอะไรคะระบายสีอะไรคะ
เสียงจับ
โอเคขอบคุณมาก
สีอะไรดีอ่ะ
เหมือนยาน ยู เอฟ โอ มาอยู่บนหัว
เนี่ยเขาตึกเฮาเฮาจะหย่ำเลย ยู เอฟ โอ
ทำตัวเล็กๆก่อนนะคะเป็น ต้นหญ้า
ก็เมื่อเมื่อไปตีได้ตีนะ เก่งนะ ถ้าเขาขึ้นมันจะได้โว้โว้โว้อย่าขนมแล้วแล้ว เป็นยัง งูไม่มีฟันเหรอ ฟันช่วย ให้มันแหลวลง แต่คนคิดถึงมูเฮาอ่ะก็
มาแล้วค่ะ ช้าหน่อย
ว้าวน้ำนางเอก
โอ้ ย
กี่บาทจ้าที่รัก
ยี่สิบเท่านั้นค่ะ
ไป
ดูสิ
มันปั่นนะยี่สิบอยู่เหรอ
ยี่สิบห้าก็ได้
งั้นก็ยี่สิบ
ไป มายี่สิบก่อนดีกว่า
มาถึงที่เลยดูสิอือ
พี่ไม่ยังมาเขาจะตัวมันลำ
ว่านะเจ้
หือ
เจ้า
า เริ่มให้ไปซื้อสกูตเตอร์เนอะเอาไว้ส่งส่วนโรงเรียน
เงี้ยวความมาเล่งเก่ง
เฮ้ยแปลงเปาะใส่ไม่เห็นอ่ะนางเอก
พี่มิมี่น้ำหนักแบบโอเคอ่ะ
แปลงตา ขอบี้ขอเพลงหน่อย น้องขอลงลงรอบแรกนี่มันเต็มแล้วไม่หรอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะแบบ เราไปจับได้เลย เดี๋ยวเราจะจัดเพลงแดนแดนให้คุณดูแดนซิ่งสักหนึ่งเซตนะคะ
โอ้ตาย
ยาไปยาไปเอาไปเลย
ร้อน
แดน ฉันปลอมตัวมาปลอมตัวอะไรของพี่
อันนี้เขาส่งถึงที่เลยนะคะเนี่ย บริการถึงที่
นี่คือจะวาดรถ น้องรถน้องรถไปย่าพี่อื่นต่อ มันอยู่กลางเขาละ มันอยู่กลางเหมือนกัน ตอนที่แรกก็ต้องกูเนี่ย
นี่หน้าปะโคย ขอขอเขียวสองหน่อยเลย
โค เขียวสองไหนล่ะ ก็ไม่ได้คือเขาวาดปลาโคแล้วถูกแล้ว
อันนี้สองเหรอ
สองหนึ่งเขียวหนึ่ง
ข้างบนนี่อย่างนี้ เดี๋ยวเอาเอาไหน โอ้ขนั่นปะโคน่ะ
รำคาญละงอนนี่ แล้วก็ไปเจเอาตัวเกากุ้งเห็นนะ แต่ละคน
อย่าบ่นเยอะ เดี๋ยวภาพไม่สวย
เราบ่นคนเดียวเรา
ใช่เดี๋ยวน้ำจะกลายเป็นน้ำทะเลแบบ รุนแรง
ตอนนี้ยังจมอยู่อ่ะ
ขณะนี้นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ อ่า อัปเดตชิ้นงาน ของ ภาพ
อันนี้อ่ะสามสี
ภาพที่มีชื่อว่าภาพ แห่งสามัคคีนะคะ ภาพของเราทุกๆคนนะคะ นี่ มีทะเลด้วย ทะเลน้ำที่ไหนดีคะครูแจ็ค
คะ
อันนี้น้ำที่ไหนเนี่ย
น้ำค่ะ
อ่า
แล้วก็จะเดี๋ยวจะมีสระบัว มีบัวโผล่ขึ้นมา
อ่า มีบัวโผล่ขึ้นมานะคะ
เนาะโผล่ขึ้นมา
อ่า เดี๋ยวเรามาดูหญ้าต่างชนิดกันนะคะ ตอนนี้ อ่า
นางนวลว่านวลน้อย
มีหญ้า มีหญ้าหลาย
นวลน้อย
อำเภอหลายตำบลนะคะ ตอนนี้นะคะ
มีทั้งย่าแม่ออนย่าสารพีย่าสันกำแพง
อ่า ใช่ ใช่ หญ้าแม่สอดก็มีค่ะ ใช่ หญ้าแม่สอด
แม่สอดตอนนี้ได้แปลงร่างไปละ ให้มันแบบพลิ้วไหวไปละ
ใช่ ใช่ โดนจิ้ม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 ไปบ้างแล้ว
แต่ท่านหยุดหรือยัง